พระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่า ตามที่ได้ทรงกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนางสาวแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี บัดนี้ได้มีการเลือกสรรผู้ที่สมควรดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี เพื่อบริหารราชการแผ่นดิน โดยอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 158 ของรัฐธรรมนูญ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งรัฐมนตรี โดยนายภูมิธรรมเวชยชัยเป็นรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจเป็นรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม นายอนุทินชาญวีรกูลเป็นรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นายพีรพันธ์สารีรัฐวิภาค เป็นรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน นายพิชัยชุนหวชิระเป็นรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง นายประเสริฐจันทละรวงทองเป็นรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ส่วนนายชูศักดิ์สิรินิลและนางสาวจิราพรสินธุไพรเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพลเอกณัฐพงษ์นาคพาณิชย์เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์และนายเผ่าภูมิโรจนสกุลเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง นายมาริศเสงี่ยมพงศ์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ นายสรวงศ์เทียนทองเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา นายวราวุฒิศิลปอาชาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ นางสาวสุภมาศอิสระภักดีเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม นางนฤมลพินโยสินวัฒน์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายอิทธิสิริลัทยากรและนายอัคราพรหมเผ่าเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นางมนพรเจริญศรีและนายสุรพงษ์ปิยโชติเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม นายเฉลิมชัยศรีอ่อนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นายพิชัยนนิธพันธ์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ นายณพินทรศรีสันพังเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ นายสุชาติชมกลิ่นเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ นายสงศักดิ์ทองศรีนางสาวซาบิดาไทยเศรษฐ์และนางสาวธีรรัตน์สำเร็จวณิชเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย พันตำรวจเอกทวีสอดส่องเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม นายพิพัฒน์ รัชกิจประการเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นางสาวสุดาวรรณ หวังศุภกิจโกศลเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นายสุรศักดิ์ พันเจริญวรกุลเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นายสมศักดิ์เทพสุทินเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข นายเดชอิศขาวทองเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข และนายเอกนัฏพร้อมพันธ์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม โดยประกาศวันที่ 3 กันยายน ปี 2567 ซึ่งเป็นปีที่ 9 ในรัชกาลปัจจุบัน ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีค่ะ